เฮ้ย เฮ้ย มีพลังแห่งดวงดาวทั้งสองคน เป็นไปได้อย่างไรคนที่ไม่มีคุณสมบัติคาดไม่ถึงเลยว่าจะมีเส้นโลหิตจักรพรรดิ เจ้ามีร่างกายของเส้นโลหิตจักรพรรดิใช่หรือไม่ ดูเหมือนว่า อะไรนะเขามีเส้นโลหิตจักรพรรดิงั้นหรือ อูหยวนที่มีคุณสมบัติใดๆจะแบกรับพลังแห่งดวงดาวได้อย่างไรกันเป็นไปได้ไหมว่าเขามีพลังที่เหนือกว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ปู่และย่าให้ความสำคัญกับเขามากกลับกลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้ร่างกายของเขามีเส้นโลหิตจักรพรรดิเฟิงห่าวทำได้ดีมากเลยตีเขาตีเขาแรงๆเลย นี่เจ้าคิดจะทุบตีข้างั้นหรือ แม้ว่าเจ้าจะมีร่างกายเส้นโลหิตจักรพรรดิแต่ข้าก็ยังอยู่ในระดับที่สูงกว่าเจ้าหนึ่งระดับในแง่ของขอบเขต ร่างกายเส้นโลหิตจักรพรรดิพลังแห่งดวงดาวคู่ต่อสู้เช่นนี้คือสิ่งที่ข้าต้องการ กำปั้นเยือกเย็น แขนกิเลน หมัดสายฟ้า ไม่เหลวนี่ บัดซบข้าถอยไปแปดเก้าแต่เขากลับถอยไปเพียงห้าเก้าเท่านั้น เอาเลยตีเขาให้หนักทำให้แน่ใจว่าได้ทุบตีเขาอย่างหนัก ไม่อยากจะเชื่อเลยเฮ้ย ดาวตกเชือดเฉือน เฮ้ย ตาสายฟ้า เฮ้ยรุนแรงอะไรขนาดนั้น เออเออเป็นไปได้อย่างไรกัน มันเป็นไปไม่ได้ข้าเทียบไม่ได้กับผู้ที่อยู่ขอบเขตที่ด้อยกว่าข้างั้นหรือ ร่างเทพสงคราม นี่คือทักษะการต่อสู้ขั้นเทพเหรอ พระเจ้าช่วยเฟิงหยูถูกบังคับให้ใช้ร่างกายเทพสงครามเลยงั้นเหรอ ครั้งนี้เฟิงหยูชนะแน่นอนร่างกายเทพสงครามนี้แทบจะไม่มีใครทำลายได้ เฟิงหยูเจ้าอันธพาลเจ้าใช้กระดองเต่านี้ได้อย่างไรกัน เจ้าอยากลงไปเองหรือข้าส่งเจ้าลงไปดีล่ะ ข้ายังไม่อยากลงไป เมื่อเทียบกับทักษะการป้องกันมีอะไรในโลกนี้ที่สามารถเทียบกับค่ายกลซวนหวูได้อีกล่ะ หืม ค่ายกลรูปแบบป้องกันนี้คืออะไรกันนะ ในเมื่อเจ้าไม่อยากลงไปเองถ้าเช่นนั้นข้าจะเป่าเจ้าให้ล่วงลงไปเลย หมัดดวงดาวลั่วฉวน ทำไมเขาถึงไม่หลบล่ะ รีบหลบเร็วเข้าสิเจ้าโง่เอ๋ย ลงไปนอนเล่นกับรากมะม่วงซะ มันจบแล้วล่ะเด็กคนนั้นได้ตายแน่ ดีแล้วล่ะอยู่ไปก็ทรมานตัวเองเปล่าๆเฮ้ย ฮึบ อย่างที่ข้าพูดไปข้าจะไม่ถูกเจ้าฆ่าตายด้วยนิ้วเดียวของเจ้าหรือแม้แต่กำปั้นเจ้าก็ฆ่าข้าไม่ได้ เป็นไปได้ไงวะ แหลกไปซะ จับมาดวงดาวลวดฉวนด้วยมือเปล่าเป็นไปได้อย่างไร ไอเด็กบ้านี่มันใครกันวะเขาเป็นสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว เฟิงหาวข้าไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดนี้ข้ามองคนไม่ผิดจริงๆ เฟิงหาวงั้นหรือข้าได้ยินมาว่าหุบเขาชิงเหอก็มีคนที่มีสายโลหิตจักรพรรดิเมื่อเร็วๆนี้เป็นไปได้ไหมว่า ข้าไม่เชื่อหรอกว่าข้าจะไม่สามารถเอาชนะคนที่มีขอบเขตต่ำกว่าข้าได้ นี่คือไพ่ตายของเฟิงหยูพยัคฆ์ฟ้าคำราม นี่เป็นนักษาลับที่เทียบเท่ากับทักษะระดับกลางระดับสวรรค์ตอนนี้เจ้าเด็กคนนั้นคงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ เด็กคนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ทำไมเขาถึงไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเลยล่ะ ถ้าใส่มาเต็มสูบขนาดนี้ข้าก็ต้องโชว์หน่อยแล้วล่ะ ฝ่ามือท่วมท้น อาศัยแค่ฝ่ามือท่วมท้นมันยังไม่พอ หลอมรวมเข้าด้วยกันซะ ฝ่ามือท่วมท้นอาศัยพลังเพียงชนิดเดียวเทียบไม่ได้กับเทคนิคลับที่ทรงพลังของเฟิงหยู หากพลังแห่งดวงดาวหลอมรวมเข้ากับออร่าสีน้ำเงินในฝ่ามือท่วมท้น บางทีน่าจะยังมีโอกาสอยู่ จะสามารถรวมพลังดวงดาวได้หรือไม่นั้น มันได้ผล นั่นมันพลังอะไรกัน ทั้งสองเป็นพลังที่แตกต่างกันแต่เขากลับไม่ระเบิดตาย พลังที่แตกต่างกันนี่คือสองพลังที่แตกต่างกันอย่างแน่นอน ผู้ชายคนนี้เป็นสัตว์ประหลาดจริงๆหรอ ไปจัดการมันให้ข้าซะ อี